ครับผมจะมาสอนวิธีการเย็บหัวซิปนะครับผ้าหัวซิปนะครับหัวท้ายซิปนะครับแบบง่ายๆนะครับเพื่อที่จะนำมาประกอบเป็นชิ้นส่วนของซองใส่ บัตรนะครับซองใส่บัตรกระเป๋าใส่บัตร ทรงยาวนะครับตรงนี้นะครับทำยังไงนะครับง่ายๆนะครับ ก็จะมีซิปหนึ่งนะครับ ซิป6นิ้วนะครับแล้วก็มีผ้านะครับผ้าชิ้นเดียวกับ ตัวซองกระเป๋าซิปตรงนี้นะครับสีเดียวกันนะครับกว้างนะครับกว้าง3เซนนะครับยาว6เซนนะครับ2ชิ้นนะครับนำมาพับครึ่งนะครับพับครึ่งแล้วขีดเส้นไว้นะครับ พับครึ่งแล้วมาขีดเส้นไว้นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นให้พับครึ่งนะครับ นำมาพับครึ่งแบบนี้นะครับนำมาวางแบบนี้ นะครับ คือพับครึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็เย็บนะครับเย็บด้นถอยหลังเลยนะครับจะเย็บมือก็ได้จักรก็ได้นะครับ ในนี้ผมจะเย็บมือเลยนะครับก็ เย็บเลยนะครับด้นถอยหลังธรรมดานะครับ ครับใคร มีจักรก็จักรเลยก็ได้นะครับ ด้นถอยหลังธรรมดา ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ครับสุดท้ายก็ มัดนะครับ แค่นี้เองนะครับจากนั้นก็พับเก็บไว้แบบนี้ นะครับ สองด้านทำเหมือนกันเลยนะครับสองด้านนี้ทำเหมือนกัน ก็เย็บเหมือนกันเลยนะครับ เอาให้ชิดนะครับชิดข้างบน นะครับจากนั้นก็จับไว้นะครับแล้วก็เย็บ นะครับ เย็บสองด้านเหมือนกันในวิธีการเดียวกันเลยนะครับ ใครมีจักรเย็บจักรเลยนะครับง่ายดีนะครับ ผมทำตรงนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยกระเป๋า ถือทรงยาวนี่นะครับ ที่ต้องเย็บจักรนะครับเพราะว่าผมทำสอนจำนวนคนเยอะนิดนึงนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องทำ ชุดคิดเนี่ยค่อนข้าง จะต้องไวนิดนึงขนาดไวนี่ก็กินเวลาพอสมควรนะครับ ผมอยากสอนมือนะครับสอนเย็บมือเพราะว่ามันจะเนียบกว่านะครับมันจะ ค่อนข้างจะจับได้ดีกว่านะครับเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับก็เป็นอันว่าหัวท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมานำมาประกอบตามคลิปที่ผมโชว์ให้ดูนะครับก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบ เป็นตัว กระเป๋าซิปตรงนี้นะครับดูในขั้นตอนของคลิปต่อไปเลยนะครับ